ราคาทองคำล่าสุด ราคาทองวันนี้ วันเสาร์ที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาดูกันนะครับ ว่าราคาทองในสุดสัปดาห์ ราคาจะขยับเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนกัน เรามาติดตาม พร้อมๆกันเลยครับ ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆ ถ้าหากว่ามีข้อสงสัย หรือมีความคิดเห็นเกี่ยวกับราคาทอง สามารถฝากข้อความไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยนะครับ แล้วเราจะไปพูดคุยกันต่อในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ มาดูราคาทองวันนี้ ประจำวันเสาร์ที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะครับ โดยราคาทองประกาศครั้งที่หนึ่งของวัน ประกาศเมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที โดยราคาทองวันนี้เปิดตัวมาราคาปรับตัวเพิ่มขึ้นมาที่ ห้าสิบ บาทจากเมื่อวานนะครับ เรามาเริ่มกันที่ราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กันก่อนนะครับ โดยรับซื้ออยู่ที่บาทละ สองหมื่นหกพันห้าสิบ บาท ขายออกอยู่ที่บาทละ สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เรามาดูกันต่อที่ราคาทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยรับซื้อเป็นกรัม อยู่ที่กรัมละ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด บาท รับซื้ออยู่ที่บาทละ สองหมื่นห้าพัน ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท เก้าสิบสอง สตางค์ ขายออกอยู่ที่บาทละ สองหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบ บาท มาตามกันต่อที่ราคาน้ำหนักทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มีดังนี้นะครับ ราคาทองครึ่งสลึง เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น สามพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด บาท ราคาทองหนึ่งสลึง เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น เจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม บาท ราคาทองสองสลึง หรือราคาทอง ห้าสิบ สตางค์ เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยยี่สิบห้า บาท ราคาทองหนึ่งบาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ ห้าร้อย บาทจะรวมเป็น สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ราคาทองสองบาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ หนึ่งพัน บาทจะรวมเป็น ห้าหมื่นสี่พันสามร้อย บาท ราคาทองห้าบาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ย ที่ สองพันห้าร้อย บาทจะรวมเป็น หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ปิดท้ายที่ ราคาทองสิบ บาทนะครับ เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ย ที่ ห้าพัน บาทจะรวมเป็น สองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท โดยค่ากำเนิดเฉลี่ยดังกล่าว เราคิดคร่าวๆอยู่ที่บาทละ ห้าร้อย บาทนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริง ร้านทองแต่ละร้านจะคิดเรทค่ากำเนิดที่มีค่าไม่เท่ากันนะครับ ทางที่ดีก่อนที่เราจะทำการซื้อขายทอง ไม่ว่าจากร้านทอง ร้านไหนก็ตาม เราต้องสอบถามทางร้าน ว่าทางร้านคิดค่ากำเนิดอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วเราค่อยนำค่ากำเนิดนั้น มาบวกกับราคาทอง ที่เราจะทำการซื้อขาย แล้วเราจะได้ทราบราคาทองที่แท้จริง จากร้านนั้นๆกันนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการรายงานราคาทองวันนี้ และสุดท้ายนี้ก็ต้องฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆ ออกมากันแล้วนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกการติดตามสำหรับราคาทองวันนี้ต้องลากันไปก่อน พบกันใหม่การรายงานราคาทองในคลิปถัดๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ